สวัสดีครับน้องๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน ซึ่งการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชน จะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันเพื่อให้ชุมชนมีความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นสมาชิกในชุมชนควรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ตามประชาธิปไตยครับ เราตามมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนมีอะไรบ้าง ระหว่างทางที่พลอยกับพ่อกำลังเดินกลับบ้าน พลอยก็หันไปเห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังกวาดหน้าบ้าน
เอ๊ะพ่อคะ เมื่อกี้หนูเห็นคุณลุงเขาเดินออกมาจากบ้านหลังข้างๆ แต่ทำไมถึงมากวาดหน้าบ้านของคนอื่นล่ะคะ ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าบ้านของเขาเอง
เพราะคุณลุงเขามีน้ำใจยังไงล่ะลูก และสิ่งนี้ก็ยังเป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนด้วยจ้า ซึ่งสมาชิกในชุมชนทุกคนจะต้องมีหน้าที่ร่วมกัน ดูอย่างลุงเขาสิลูก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าบ้านของตัวเอง แต่ก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดยังไงล่ะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูจะดูคุณลุงไว้เป็นแบบอย่างนะคะ พ่อคะ นอกจากจะมีน้ำใจอย่างคุณลุงเขาแล้ว หน้าที่ของสมาชิกในชุมชนยังมีอีกไหมคะ
มีสิจ๊ะ นั่นก็คือการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจ้า
แล้วเราจะมีวิธีการอนุรักษ์อย่างไรบ้างคะ
นั่นไงล่ะลูก เหมือนอย่างป้าคนนั้นไงที่ช่วยเก็บขยะในคลอง ซึ่งการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองไม่ดีนะลูก มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม ทำให้แม่น้ำเน่าเสียจ้านอกจากที่พ่อและพลอยกล่าวไว้ข้างต้นแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนมีอะไรอีกบ้าง ซึ่งบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนมีดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล ข้อสอง การรับฟังข้อคิดเห็นของผู้อื่นและยอมรับเมื่อผู้อื่นมีเหตุผลดีกว่า ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาและความขัดแย้ง ดูอย่างพลอยและเพื่อนๆสิครับ คุณครูสั่งให้นักเรียนทุกคนจับกลุ่มเพื่อทำรายงาน และหลังจากที่จับกลุ่มกันเสร็จ เด็กๆก็ถกเถียงกันในการเลือกหัวหน้ากลุ่ม
ให้เราเป็นหัวหน้ากลุ่มสิ
เธอมีเหตุผลอะไร
ก็เพราะว่าเราเก่งที่สุดในกลุ่มยังไงล่ะ
แต่พวกเราอยากให้พลอยเป็นหัวหน้ากลุ่มมากกว่านะ
ใช่ ที่พวกเราเลือกพลอยก็เพราะว่าพลอยมีความรับผิดชอบที่ดี
แต่เราเก่งนะ
แต่เราเลือกเสียงของคนหมู่มากนะวันเพ็ญ เอาอย่างนี้สิเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทุกคนตกลงให้พลอยเป็นหัวหน้า ถ้าอย่างนั้นก็ให้วันเพ็ญเป็นรองหัวหน้าสิ เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มทำงานกันได้แล้ว
น้องๆเห็นการตัดสินใจของพลอยไหมครับ เราควรที่จะดูเป็นแบบอย่างนะครับ เพราะพลอยใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาและลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อสาม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในชุมชน เช่น กล่าวขอโทษเมื่อทำในสิ่งที่ผิด หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย รู้จักการให้อภัย และกล่าวขอบคุณเมื่อผู้อื่นให้ความช่วยเหลือครับ เช่น เมื่อเราเดินชนเพื่อนควรขอโทษ ช่วยเหลือคุณตาในชุมชนที่ถือของหนัก เป็นต้น ข้อสี่ ช่วยกันรักษาสาธารณสมบัติ และอาสาทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เช่น ทำลายที่เพาะพันธุ์แหล่งยุงลาย หรือที่แพร่เชื้อโรค ไม่ทำให้เกิดมลพิษ ช่วยกันรักษาและทำความสะอาดถนน วัด แม่น้ำลำคลองครับ เช่น ไม่ขีดเขียนกำแพง ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำหรือพื้นถนน เป็นต้น ข้อห้า การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และช่วยกันรักษาประเพณีอันดีงาม เช่น การจัดงานในวันสำคัญต่างๆ การทำความสะอาดชุมชน การออกเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน การรณรงค์ให้สมาชิกในชุมชนไปเลือกตั้งผู้แทนของชุมชน เช่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน สมาชิก และนายกอบต.เป็นต้น จากบทบาทหน้าที่ทั้งห้าข้อนี้ทำให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่ง การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล ข้อที่สอง การรับฟังข้อคิดเห็นของผู้อื่น ข้อที่สาม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในชุมชน ข้อที่สี่ ช่วยกันรักษาสาธารณสมบัติ และสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์หลังจากที่ครอบครัวของเพลินทำบุญตักบาตรกันเสร็จในเวลาบ่ายพ่อและแม่จึงพาเพลินไปที่วัด
โอ้โห พ่อคะ ขนทรายไปทำอะไรคะ เยอะเชียว
วันนี้เป็นวันสงกรานต์เราควรที่จะขนทรายเข้าวัดจ้าเพื่อก่อพระเจดีย์ทรายจ้า
ไม่ใช่แค่ครอบครัวของเราที่ขน ดูครอบครัวโน้นสิคะพ่อ เขาก็ขนทรายมาเหมือนเราเลย แล้วเราขนทรายในวันสงกรานต์ทำไมเหรอคะ
อ๋อก็เราเชื่อกันว่าแต่ก่อนคนเข้าออกวัดกันบ่อยต่างก็นำทรายติดไปกับรองเท้าเพราะคนไทยเชื่อว่าการนำของออกไปจากวัดถือเป็นบาปดังนั้นจึงเกิดประเพณีขนทรายเข้าวัดเพื่อเป็นการคืนทรายให้กับวัดและถือว่าเป็นกุศลด้วยนะลูก นี่ก็คือการมีส่วนร่วมในชุมชนตามประเพณีและวัฒนธรรมไงล่ะจ๊ะลูก ช่วยกันคนละไม้คนละมือคราวเนี้ยวัดของเราก็จะมีทรายเพื่อไปทำประโยชน์จ้ะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนไปส่วนหนึ่งแล้วก่อนที่เราจะไปดูข้อหกเรามาเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะครับ สิ่งใดที่เป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้วเรามาดูข้อหกกันต่อเลยครับ ข้อหก การเคารพกฎหมายและกติกาต่างๆและไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายเช่นการเคารพกฎจราจรไม่ฝ่าไฟแดงประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ลักขโมยของเป็นต้น และข้อสุดท้ายคือการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนเช่นไม่ตัดไม้ทำลายป่าไม่ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำไม่ปล่อยควันเสียสู่อากาศเป็นต้นรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนอย่างคุ้มค่าอีกด้วยครับ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนนั้นหากสมาชิกของชุมชนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนชุมชนนั้นก็จะมีความสุขและเจริญก้าวหน้าครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับเลือกถูกในข้อที่ถูกและเลือกผิดในข้อที่ผิดครับ ข้อหนึ่งชาวบ้านช่วยกันรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งผู้แทน ข้อสองเบิ้มวาดรูปบนกำแพงบ้านคนอื่นเพราะเป็นงานศิลปะ ข้อสามเต้ยทิ้งเศษขยะลงในแม่น้ำเพราะง่ายดีอยู่ใกล้ทางเดิน ข้อสี่อบต.แจกเงินในวันเลือกตั้งเพื่อช่วยกระจายรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน ข้อห้าเพลินร่วมประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทง เรามาดูเฉลยกันนะครับน้องๆ ข้อหนึ่งชาวบ้านช่วยกันรณรงค์ให้ไปเลือกตั้งผู้แทนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนครับ ข้อสองเบิ้มวาดรูปบนกำแพงบ้านคนอื่นเป็นการกระทำที่ผิดนะครับซึ่งเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสมบัติของส่วนรวมโดยการไม่ทำให้สกปรกครับ ข้อสามการที่เต้ยทิ้งเศษขยะลงในแม่น้ำเป็นการกระทำที่ผิดนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับทางเดินก็จริงแต่เป็นการทำให้แม่น้ำเน่าเสียซึ่งหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนที่ดีควรจะช่วยกันเก็บขยะนะครับ ข้อสี่การที่อบต.แจกเงินในวันเลือกตั้งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งเป็นการขายเสียงถือว่าผิดกฎหมายครับ ข้อห้าเพลินร่วมประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทงเป็นการกระทำที่ถูกครับเพราะเป็นการช่วยการรักษาประเพณีอันดีงามและเป็นหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนอีกด้วยครับ รู้จักกับหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนกันไปแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามนะครับส่วนในคาบหน้านั้นเราตามมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไร วันนี้หมดเวลาแล้วเราคงต้องลากันก่อนสวัสดีครับ